สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ยำกั้งนะคะ ครัวแล้วแต่แม่ทำให้กิน หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มากินยำกั้งนะคะนี่อะไรกล้องกล้องเลย ชิมสิ ดึกดึกดื่นดื่นเงี้ยเรียกมากินอะไรแบบเนี้ย
กลางวันไม่มีเวลาทำ กลางวันไม่มีใครอยู่ด้วย
อืม
ดูดิ ยอดเลยอ่ะเนื้อเนื้ออวบมากอ่ะ ทางนี้ทางนี้เนี่ย น่ากินปะ
กั้งตัวใหญ่ๆ เนื้อขาวๆ
เนื้อ
อืม
หวานไหม ตักมาให้แม่ชิมคำหนึ่งดิ
หวาน สดมากแม่
สดหวาน
เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอามา
น้ำจิ้มโคตรแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอามาให้สดกว่านี้อีกจากเรือ วันนี้จากตลาดยังไม่เท่าไหร่
นะชิมนี้หน่อย
จากเรือเขาเอามาให้เป็นๆ เดี๋ยวยำอีก
กล้องนี้ด้วยมีสองกล้องมีสองกล้อง
ไหน นี่แม่ชิมนะ
อ้าว
อันนี้
โอ้แม่
อันนี้แม่ชิม แม่ไม่ได้ชิมเลย
ก็วันนี้นะคะเราจะมายำกั้งนะคะ อันนี้เป็นกั้งธรรมดานะคะ ถ้าเป็นกั้งไข่เนี่ยเขาจะมีเราจะเห็นสีเหลืองเป็นเส้นอย่างนี้เลย
มองเห็นเลย
มองเห็นจากตัวเขาเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกั้งกันนะคะ
พูดด้วยสิ
ตัดด้านข้างแล้วก็ เอากรรไกรสอดเข้าไปในนี้
ง่ายๆ แกะง่ายๆนะคะ
แกะง่ายๆ ตัดไปจนสุด ตัดอีกข้างนะคะ ทำเหมือนกัน นี่ค่ะ ลอกได้เลย นี่ แล้วก็ลอกข้างหลัง ตรงท้องเขา แล้วก็ตัดตรงนี้เขานะคะ อืม กระเด็นนู่นเลย นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัดง่ายๆเลย
ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ
ก็อันนี้คือหลังจากที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ สักสิบนาทีหรือถ้ามีเวลาหน่อยก็เอาไปแช่จนมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดหน่อยค่ะ เวลาไปยำมันจะ
อร่อย
อร่อยมาก
อันนี้ก็คือส่วนผสมที่เราจะยำกั้งกันนะคะ ยำกั้งของเราก็มีพริกปั่นเหมือนกันกับยำปูม้านะคะ คือพริกของเราก็จะมีพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็มีกระเทียม มีกระเทียม มีรากผักชีเหมือนกันค่ะ จะ จะปั่นหรือจะหั่นจะสับก็ได้นะคะ สับละเอียดเลย ก็ปั่นก็สะดวกรวดเร็วดี หลังจากที่เราไปแช่กั้งเอาไว้สิบนาทีนะคะ เราอันนี้คือส่วนผสมของเรา ก็จะมีผงปรุงรสรสหมู แล้วก็มีหัวหอม มีน้ำมะนาว มีน้ำตาล มีน้ำปลา ส่วนผสมยำกั้งของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพอกั้งของเราเย็นได้ที่ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาดูกันนะคะ มายำกั้งกันง่ายๆค่ะ กั้งนี่ก็เป็นเมนูที่ยำอร่อยเหมือนกันกับปูม้ากับกุ้งสดอะไรเงี้ยอร่อยเหมือนกันค่ะ วิธีทำก็เหมือนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีตอนที่เรายำนะคะ หลังจากที่เราแช่กั้งไปประมาณสิบนาทีนะคะ เย็นเจี๊ยบแล้ว เย็นแล้วเราก็จะทำยำกันเลยนะคะ ยำกั้งเราก็ใส่พริกเลยนะคะ ใส่พริกไปเลย พริกก็แล้วแต่ชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะคะ น้ำตาล ถ้าเราไม่ชอบหวาน เราชอบเผ็ดนำเปรี้ยวนำก็หวานก็ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องเยอะ น้ำตาลหนึ่งกระบวย น้ำปลาหนึ่งกระบวย หนึ่งทัพพีค่ะ น้ำมะนาว หนึ่งทัพพี เติมอีกนิด ถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมนิดนึง รสดี รสดีหมูนิดนึง ชอบชูรสก็ใส่ชูรสนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ น้ำตาลปี๊บถ้าเราทำขายเราก็เคี่ยวไว้ เคี่ยวให้เหนียวหน่อยนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะถ้าเรามา มาบี้บี้เอามันจะนานหน่อย เดี๋ยวก็ชิมดูนะคะ ชิมดูว่า ใช้ได้หรือยัง ยังอ่อนเปรี้ยวนิดนึง ใส่มะนาวไปอีก เท่ากับว่ามะนาวสองทัพพี เค็มพอแล้ว น้ำตาลอีกนิดนึง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้น้ำยำเราก็เรียบร้อย อร่อยแล้วค่ะ อ่อนหวานอ่อนเปรี้ยวเราก็เติมไปเลยค่ะ แล้วเราก็ กั้งมาวางเลยค่ะ ใส่หัวหอม หัวหอมแขก ซอยแล้วก็ คลุกๆแล้วเราก็ ราดเลยนะคะ ราดไปเลย แล้วก็โรยผักชีหน่อยนึง สะระแหน่นิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยละ กั้งนี่เราจะตัด ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านเนี่ยเขาตักกินกันเป็นตัวเลย แต่ถ้าเราทำขายเราก็ต้องเราตัดออกอย่างนี้แล้วเราก็หั่นเล็กๆเล็กๆนะคะกรรไกรตัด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 เล็กๆเลย อันนี้เราทำทานที่บ้านเด็กที่บ้านนี่เขากินกันเป็นตัวเลย ก็เลยไม่ได้ตัดนะคะ ก็นี่นี่ก็เป็นเมนูที่แก้มเบียร์แก้มเหล้าอร่อยมากเลยค่ะ อร่อย ถ้ายิ่งเป็นกั้งไข่นะจะหวานมาก แต่วันนี้หากั้งไข่ไม่ได้ค่ะ มีกั้งเนื้อก็ก็เออเอากั้งนี้มายำมันก็หวาน อร่อยเหมือนกันกับ กุ้งนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆค่ะ กั้งของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายๆเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานกันเลยค่ะ
ค่ำกลางคืนมาชวนเลยกินอะไรแบบเนี้ย บอกเลย
แซ่บ
ยอดนะ
แซ่บน้ำลายไหลเลย
ดึกดึกดื่นเดินลงได้เนาะ ชนแก้วค่ะ
แซ่บเวอร์
ชนแก้วค่ะ
แซ่บเวอร์เลย
เป๊ะเวอร์ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมครัวแล้วแต่แม่นะครับ และอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ